สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันนอนุมาเกษตรพืชผลในรายการคัดข่าวเด่นทุกค่ำคืนวันอังคารนะคะและสำหรับช่วงท้ายของรายการวันนี้ค่ะดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะไปสนทนากันกับท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบวันกันก่อนค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยของเนปาลและนานาชาติเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่โดยวันนี้สามารถช่วยเหลือหญิงเนปาลออกมาจากซากปรักหักพังของอาคารได้อย่างปลอดภัยหลังติดอยู่นานกว่า 50 ชั่วโมงโดยยอดผู้เสียชีวิตที่เนปาลพุ่งสูงกว่า 4,400 คนแล้วขณะที่ความช่วยเหลือจากนานาชาติทยอยเดินทางถึงเนปาลอย่างต่อเนื่อง กองทัพไทยส่งกำลังพลและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ชุดแรกรวม 67 นายเดินทางด้วยเครื่องบิน 430 ไปยังประเทศเนปาลแล้วเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว นอกจากนี้ทางทีมแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขชุดเล็กได้ออกเดินทางไปเนปาลเช่นเดียวกันเพื่อประเมินความช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนทีมแพทย์ชุดใหญ่จะเดินทางไปสมทบในวันพรุ่งนี้ด้านคณะสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศรวมถึงคณะกู้ภัยจากประเทศญี่ปุ่นออกเดินทางโดยเครื่องบินของสายการบินไทยไปยังเนปาลอีกครั้งหลังจากที่เมื่อวานนี้เครื่องไม่สามารถลงจอดได้โดยการบินไทยได้เพิ่มเที่ยวบิน2เที่ยวเพื่อรับคนไทยที่ตกค้างที่เนปาลกลับประเทศไทยด้วย
เป็นมิตรประเทศ
นายกรัฐมนตรีเชิญชวนประชาชนคนไทยร่วมบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวในเนปาลในทุกช่องทางยืนยันไทยพร้อมในการให้ความช่วยเหลือทุกช่องทางรวมถึงการช่วยเหลือคนไทยในเนปาลโดยกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าขณะนี้คนไทย3กลุ่มคือกลุ่มที่พำนักอยู่ในเนปาลแล้ว60คนล่าสุดปลอดภัยกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางกับบริษัททัวร์ซึ่งสถานทูตไทยณกรุงกาฐมาณฑุได้ประสานงานแล้วทั้งหมดจะเดินทางกลับด้วยเที่ยวบินที่จองไว้ก่อนหน้านี้ขณะที่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปด้วยตัวเองหรือนักแสวงบุญ
หลายประเทศก็
ยังไม่มีความแน่นอนต้องมีการประสานเป็นระยะ
เราต้องช่วย
ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญระบุการเสนอแปรยติแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญต้องดูเหตุผลเป็นหลักแต่ส่วนตัวอยากให้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปก่อนอย่างน้อย5 ปีแล้วจึงแก้ไขนอกจากนี้ยังเห็นด้วยที่ให้มีการจัดตั้งกลุ่มการเมืองเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคหรือกลุ่มคนที่มีทุนน้อยเข้ามาทำงานการเมืองได้ นายกเทศมนตรีเมืองบอลติมอร์รัฐแมริแลนด์ประกาศเคอร์ฟิวพร้อมสั่งให้กองกำลังรักษาดินแดนเข้ารักษาความสงบหลังมีผู้ประท้วงหลายร้อยคนก่อเหตุจราจรบุกปล้นร้านค้าทุบกระจกรถยนต์และจุดไฟเผาอาคารเมื่อวานนี้หลังเสร็จสิ้นพิธีศพของนายเฟรดดี้เกรย์ชายผิวสีวัย 25 ปีที่เสียชีวิตขณะอยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจ นับเป็นเหตุประท้วงรุนแรงที่สุดในสหรัฐอเมริกา ศาลอุทธรณ์เกาหลีใต้กลับคำตัดสินของศาลชั้นต้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ให้จำคุกกัปตันเรือเซวอลเป็นเวลา 36 ปี โทษฐานปล่อยปละละเลยต่อหน้าที่ โดยศาลอุทธรณ์พบว่านายลีกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นตาย จึงตัดสินให้จำคุกจำเลยตลอดชีวิต นอกจากนี้ศาลอุทธรณ์ยังตัดสินลงโทษลูกเรืออีก 14 คนให้จำคุกระหว่าง 18 เดือนถึง 12 ปี ในขณะที่ศาลชั้นต้นตัดสินลงโทษพวกเขาให้จำคุกระหว่าง 5 ถึง 30 ปี
กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดอบรมพัฒนาความรู้และทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพในส่วนภูมิภาคให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านกีฬาและสุขภาพในส่วนภูมิภาคตามโครงการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชนสำหรับภาคเหนือได้จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมาโดยมีดร.พัฒนาชาติกิติบวรอธิบดีกรมพละศึกษาเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมพร้อมมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ซึ่งกิจกรรมในงานประกอบด้วยนิทรรศการให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาการบรรยายภาคทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติจริงในการนำหลักวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้เพื่อส่งเสริมสุขภาพโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและกิจกรรมการศึกษาดูงานด้านการส่งเสริมสุขภาพชุมชนที่ศูนย์อนามัย 10 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ผู้เข้าอบรมสามารถนำหลักวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ทิ้งท้ายในช่วงนี้นะคะมีข่าวฝากจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะขอเชิญผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะในงานด้านกีฬาและสุขภาพในส่วนของภูมิภาคค่ะเข้าร่วมอบรมในโครงการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชนเพื่อพัฒนาองค์ความรู้และทักษะด้านวิทยาศาสตร์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในชุมชนต่อไปนะคะโดยจะมีการจัดสัญจรไปยังภาคใต้นะคะที่จังหวัดกระบี่ระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 พฤษภาคมนี้ค่ะที่โรงแรมกระบี่ฟรอนต์เบย์รีสอร์ทจังหวัดกระบี่นะคะภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมการบรรยายให้ความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะในหัวข้อรู้จักวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะวิทยาศาสตร์การกีฬากับการประยุกต์ใช้โภชนาการการกีฬากลยุทธ์ในการจัดทำโครงการด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการศึกษาดูงานด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาณศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกระบี่นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าร่วมอบรมได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอให้ท่านรีบติดต่อสมัครเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 026187781-4 ค่ะ
มองเห็ ฟ้างาม ตามที่ฝัน นั้นเป็นจริง หมู่มวลนกได้โบกบิน พื้นดินชุ่มชอุ่มใจฉัน มองน้ำไหลในลำธาร ใจชื่นบานเหนือใดใด ให้ความรักโลกทั้งใบ ทั่วเมืองไทยสดใสนา
ปลูกใจรักษาป่าและต้นไม้ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ขอเชิญชวนบุคลากร เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านกีฬาและสุขภาพในส่วนภูมิภาค เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชนใน 4 ภูมิภาค เริ่มที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกระบี่ พบกับกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้และเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา และกลยุทธ์การส่งเสริมสุขภาพคนในชุมชน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 026187781-4
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ขยันหน่อย อะไร
สวัสดีครับเนี่ย
โก้
ทำไมถึงเลือกใช้ Isuzu D-Max ครับ
มาทุกหลักขนาดเนี้ยสบายเลย
คนจริงแกร่งจริงคุ้มเลยแล้วเสียนะ
ดูเองแล้วกัน
คนภาคกลางยืนยันปิกอัพต้อง Isuzu D-Max
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
หยุดคุยกันแป๊บนึงครับผมบรรทุกเยอะขนาดนี้ไหวเหรอครับพี่
อีซูซุกันเนี่ยบรรทุกนักหมากออกตัวสบาย
พอป้ายืนยันเหมือนกัน
ปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็ก
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปิกอัพต้อง Isuzu D-Max
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวกีฬาในรอบวันกันก่อนค่ะ
บาร์เซโลนาจากฝูงลาลิก้าสเปนมีคิวเตะเกมกลางสัปดาห์คืนนี้ต้อนรับเกตาเฟ่อันดับ 13 ในตารางหลุยส์ เอนริเก้ผู้จัดการทีมมีข่าวดีเมื่อจะได้ตัวโทมัสเฟร์มาเลนกลับมาฟิตสมบูรณ์หลังหายจากการผ่าตัดเอ็นร้อยหวายทำให้พลาดลงสนามตั้งแต่ย้ายมาช่วงต้นฤดูกาลส่วนจอร์จี้อัลบาติดโทษแบนจากนัดที่แล้วเอนริเก้ยังกระตุ้นลูกทีมอย่าเพิ่งวางใจจนกว่าจะถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลเพราะตอนนี้นำมาดริดเพียง2แต้มแถมผลต่างประตูได้เสียยังไม่ต่างกันมากจึงต้องเน้นผลการแข่งขันในลีกที่เหลือต่อจากนี้ โปรแกรมลาลิก้าของสเปนที่เหลือของบาร์เซโลนาถัดจากเกมเกตาเฟ่คืนนี้แล้ว ก็จะต้องพบกับกอร์โดบาและเรียลโซซิดัดต่อด้วยเกมสำคัญเยือนแอตเลติโกมาดริด 17 พฤษภาคม และปิดท้ายฤดูกาลด้วยการต้อนรับรากอรุญญา ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลถ้วย DFB โพคาชิงแชมป์สโมสรของเยอรมัน รอบรองชนะเลิศเวลา 1:45 น.บาเยิร์นมิวนิกที่เพิ่งได้แชมป์ลีกจะลงสนามคืนนี้ต้อนรับบูรุเซียดอร์ทมุนด์โจเซฟ กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเสือใต้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรก หลังคว้าแชมป์ลีกเมื่อวานนี้จะรอฉลองหลังจากการคว้าแชมป์บอลถ้วยได้สำเร็จ กุนซือบาเยิร์นมิวนิกเสริมว่าไม่ได้ประมาทดอร์ทมุนด์แต่เชื่อว่าการพบกับเสือเหลืองคืนนี้จะช่วยเตรียมทีมให้พร้อมก่อนเจอบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์หน้าอีกด้วย เกม DFB โพคาคืนนี้บาเยิร์นได้ตัวเมดี้เบนาเตียกลับมาฟิตพร้อมลงสนาม รวมถึงเซบาสเตียนชวาสไตเกอร์กองกลางทีมชาติเยอรมันที่เจ็บไปนาน และอาเยนรับเบนปีกฮอลแลนด์กลับมาซ้อมได้แล้ว ซึ่งทั้งหมดคาดว่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรอง ฝั่งดอร์ทมุนด์ที่เตรียมเปลี่ยนกุนซือใหม่หลังจบฤดูกาลนี้เจอเก้นคลอปเสียดายที่ต้องเจอกับบาเยิร์นในรอบรอง ชนะ เลิศ
Dieses Spiel, wenn man kurz mal drüber nachdenkt
ซึ่งเป็นงานยากสำหรับการ คว้าแชมป์ส่ง
und auch vor Augen führt, wie sehr die Mannschaft sich gefreut hat nach dem
ท้าย แต่ถ้าคืนนี้ผ่านเสือใต้ไปได้โอกาสคว้าแชมป์มีสูง
Viertelfinalsieg gegen Hoffenheim. Da war ja klar, dass danach noch irgendwie
ดอร์ทมุนด์เจอปัญหาโรมันไวเดนเฟลเลอร์ ประตูมือหนึ่งบาดเจ็บต้องให้มิเชลแลงเกเล็กเฝ้าเสาแทน
Aziz Arifari.
เช่นเดียวกับนูริซาฮิน และเซบาสเตียนเคลสองแข้งหลักลงสนามไม่ได้ แต่แดนหน้าจะได้ตัวมาโก้ร้อยกลับมาฟิตพร้อมลงล่าตะข่าย
พักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามช่วงสนทนาค่ะ
ขอเชิญชวนบุคลากร เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านกีฬาและสุขภาพในส่วนภูมิภาค เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชนใน 4 ภูมิภาค เริ่มที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกระบี่ พบกับกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้และเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา และกลยุทธ์การส่งเสริมสุขภาพคนในชุมชน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 026187781-4
ตาวิเศษเห็นนะ ตาวิเศษตาวิเศษ
อย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
อย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
มาเป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
สนับสนุนโดย ITD สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนา มุ่งมั่น พัฒนา ธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์กรมการท่องเที่ยว
ช่วงท้ายของรายการวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะดิฉันได้มีโอกาสสนทนากับท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะพันตำรวจเอกดร.ณรัชต์ เศวตนันทน์ค่ะด้วยเรื่องของ One Stop Service นะคะจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะรายการคัดข่าวเด่นค่ำคืนนี้นะคะเราจะมาสนทนากันค่ะกับท่านพันตำรวจเอกดร.ณรัชต์ เศวตนันทน์นะคะอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะเรียนถามท่านดร.ณรัชต์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนรวมไปถึงค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญานะคะ
ครับ
ปี 2548 นะคะพรบฉบับนี้มีความสำคัญอย่างไรกับพี่น้องประชาชนคะท่านคะ
ครับสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับก็เกิดเป็นพรบที่เกี่ยวกับการเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมนะครับในคดีบางประเภทก็คือคดีที่เกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศนะครับถูกยิงถูกแทงถูกฆ่าถูกข่มขืนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดก็จะได้รับเงินเยียวยาหากเสียชีวิตทายาทจะได้รับเงิน 100,000 บาทถ้าบาดเจ็บก็ลดหลั่นตามค่ารักษาพยาบาลที่ใช้จ่ายจริงนะครับหากถูกข่มขืนเนี่ยก็ได้ประมาณ 30,000 บาทครับ
อ๋อแล้วในกรณีพรบฉบับนี้นะคะเมื่อนำมาใช้ดำเนินการเพื่อพี่น้องประชาชนทุกวันนี้พี่น้องประชาชนเข้าถึงขนาดไหนคะท่านอธิบดีคะ
ในแต่ละปีเนี่ยนะครับเราก็จ่ายเงินกันไป 200-300 ล้านบาทนะครับซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างปีที่แล้วเนี่ยทางคณะกรรมการนะครับได้จ่ายเงินไปซึ่งมาจากภาษีอากรนะครับเป็นงบประมาณของทางราชการเนี่ย358
ค่ะ
ล้านบาท
ขออนุญาตนะฮะ258 ล้านบาทเราหารที่ 100,000 บาทเพราะว่าเราได้สูงสุด 100,000 บาทต่อรายหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่ครับบางกรณีก็เป็นกรณีที่เขาได้รับบาดเจ็บนะครับก็รวมแล้วเนี่ยผู้ยื่นคำขอในปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
12,000 รายนะครับพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วจ่ายไปเซซว่าประมาณ
ค่ะ
60% เนี่ยนะครับก็หลายพันรายอยู่นะครับก็เป็นเงินทั้งสิ้น350 กว่าล้านบาทนะครับ
ค่ะ ในกรณีที่บอกว่า กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจัดมอบให้อะนะคะแสดงว่าเขาเป็นไปตามเกณฑ์ของเราใช่ไหมคะท่านเกณฑ์ของเรานี่เป็นอย่างไรคะแล้วคนที่ไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
40% ที่เหลือที่ยื่นเรื่องแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเป็นเพราะเหตุใดคะ
อ๋อไม่ได้หมายความว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือ 40% นะครับไม่ได้รับการช่วยเหลือมีบ้างครับประมาณ
อ๋อ
20-30% ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดอย่างเช่นนั่งอยู่ในวงสุราด้วยกันแล้วก็มีการ ไปทะเลาะเบาะแว้งกันฝ่ายหนึ่งแทงฝ่ายหนึ่งยิงเนี่ยถ้ายื่นคำขอมาก็ไม่เข้า
อ๋อเป็นคู่กรณี
เพราะคำนิยามคำจำกัดความตามกฎหมายนี้เนี่ยบอกว่าจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็จะไม่ได้แต่ถ้าเผื่อ
ค่ะ
ยกตัวอย่างคดีสำคัญเนี่ยตำรวจล้อมจับคนร้ายแล้วถูกยิงตายนะครับหรือว่าเป็นกรณีที่ คุณป้านั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์และถูกลุกหลงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้เงินนะครับก็มี 2กรณีที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ทางกรมก็ได้ใช้เงินเร่งด่วนสำรองจ่ายออกให้ไปนะครับทั้งกรณีตำรวจ2นายที่จังหวัดสตูล
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ติดตามจับกุมคนร้ายแล้วก็ถูกทำร้ายเสียชีวิตนะครับหรือคุณป้าซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่ถูกลุกหลงเสียชีวิตเนี่ยที่พระประแดงเนี่ยเราก็ดำเนินการครับ
ถึงแม้ว่าในส่วนของกรณีตำรวจจะเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าเกณฑ์ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ก็สามารถเข้าเกณฑ์ได้ครับขอให้เป็นผู้เสียหายในคดีอาญา นะครับที่เกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศได้หมดครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วในกรณีที่เราจะเข้าถึงสิทธิตรงนี้นะคะพี่น้องประชาชนจำเป็นจะต้องเข้ามายื่นเรื่อง
จะต้องมีการยื่นคำร้องครับยื่นคำขอเข้ามาซึ่ง
ที่กรม อ๋อค่ะ
ผมอยากเรียนคุณอนุมาว่าเรามีนวัตกรรมใหม่ นะครับเพราะกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับ จะต้องเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
เพราะเป็นคดีความ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้รับความกรุณาจากทางตำรวจเนี่ย รับเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ให้ หมายถึงแต่เดิมเนี่ยไปแจ้งความตำรวจแล้วตำรวจเขาบอกต่อนะครับประชาชนไม่สามารถรู้ได้เองว่ามีกฎหมายฉบับเล็กๆปี
อืม ค่ะ
2544 นี้อยู่เนี่ยนะครับตำรวจท่านก็กรุณาบอกต่อให้ประชาชนก็รับเอาใบแจ้งสิทธิ์จากตำรวจเนี่ยและเดินทางมาหาเรานะครับยุติธรรมจังหวัดก็ดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็ดีเนี่ย แต่ต่อไปนี้เนี่ยตำรวจท่านรับทำให้ก็คือท่านเป็นหน่วยที่รับคำขอเลย ก็จะเกิด one stop service ขึ้นในสถานีตำรวจภูธรนครบาลทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ครับผม
ก็คือจะมีแบบฟอร์มสมมุตินะคะว่าญาติพี่น้องของเราถูกยิงเสียชีวิตเรามาแจ้งความกับตำรวจเราก็กรอกแบบฟอร์มตรงนั้น
แล้วก็ทิ้งไว้ที่ตำรวจเลย
แล้วตำรวจเขาจะทำโดยขั้นตอนตรงนี้ค่ะ
ตำรวจก็จะส่งเข้ามาที่ส่วนกลางก็คือกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
อ๋อค่ะ
76 จังหวัด
ค่ะ
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย76 แห่งเนี่ยก็จะไปเก็บที่
อ๋อที่จังหวัด
กองบังคับการตำรวจภูธร
ค่ะ
จังหวัดนะครับแล้วก็มาทำเรื่องต่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเพราะกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย ผู้ที่ถูกยิงถูกแทงถูกฆ่าถูกข่มขืนเนี่ยส่วนมากจะต้องติดต่อกับตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
one stop service ก็คืออำนวยความสะดวกให้เขาบริหารจัดการเสร็จสิ้นรับบริการณจุดเดียว
อืม อืมค่ะคราวนี้เรื่องของการช่วยเหลือนะเคสอย่างที่ท่านอธิบดีบอกไม่ว่าจะเป็นคุณป้าที่นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วโดนลูกหลงหรือว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะแต่ว่าในกรณีถ้าหากว่าเป็นชาวต่างชาติแล้วเขาถูกข่มขืนถูกฆ่าโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอันนี้จะเข้าเกณฑ์ด้วยไหมคะท่านคะ
อ๋อด้วยครับชาวต่างชาติก็ด้วยขอให้เป็นผู้เสียหายในคดีอาญานะครับแต่กรณีผู้ต่างคนต่างชาติเนี่ยเราก็พยายามทำความตกลงกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอยู่นะครับเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการประชุมอบรมสัมมนาร่วมกันนะครับก็พยายามที่จะให้เกิด
อ๋อ ค่ะ
one stop service แต่ชาวต่างชาติเนี่ยมีปัญหานิดนึงคือเขาอยู่ในเมืองไทยค่อนข้างน้อย
ใช่
และบ่อยครั้งที่ทายาทโดยธรรมก็คือผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสสามีภรรยาพ่อแม่บุตรหลานเนี่ยไม่ได้มาด้วย
ค่ะ
นะครับ
กว่าจะติดต่อได้
ก็เลยทำให้หลายกรณีเนี่ยไม่ทันได้รับเงินเยียวยานะครับ
อืมค่ะจากการดำเนินการตามพรบนี้นะคะทางกรมของเรามีการประเมินผลไหมคะว่าปัญหาหรืออุปสรรคจุดใดที่ยังทำให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์จากพรบนี้ไม่เพียงพอบ้างคะแล้วเรา
อ๋อเรามีการประเมินผลครับ
ค่ะ
ถึงนำมาสู่ One Stop Service
อืม
คือแต่เดิมเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีงบประมาณ 2551 ถึง 55 เนี่ยเราประเมินเทียบเคียงสถิติตำรวจกับสถิติของกรมเนี่ยทราบว่าประชาชนที่มีสิทธิ์นะครับมายื่นคำขอเพียงแค่
ค่ะ
18% เฉลี่ย 5 ปีงบประมาณ
จากทั้งหมดที่มีปัญหา
100 คนเนี่ยที่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ในคราวเคราะห์นี้เนี่ยรู้และมายื่นแค่ 18 คนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาตีโจทย์กันว่าเอ๊ะส่วนมากกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ไหนพอเราทราบว่ากลุ่มเป้าหมายเราร้อยละร้อยต้องขึ้นโรงพักหมดเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นโครงการรณรงค์ให้ความรู้ขอแรงตำรวจช่วยบอกต่อ ในปีงบประมาณ
อืม
56 เนี่ยก็ขึ้นจาก 18 มา 38% ปีงบประมาณ 57 ขึ้นจาก 38% เป็น 65% เป็นครั้งแรกตั้งแต่ มีกฎหมายฉบับนี้ตั้งแต่ตั้งกรมมาเนี่ยที่เราสอบผ่าน
อื ม
One Stop Service ที่เราคาดหมายเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ถึง
ค่ะ
80% เพราะ
เราจะช่วยประชาชนได้มากขึ้น
ตำรวจเนี่ยรับคำขอไว้ณสถานีตำรวจเลย
อืมค่ะนี่คือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในปีงบประมาณนี้
ครับ
2558 นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างที่บอกนะคะการทำงานของเราก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ
One Stop Service ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยให้บรรลุผล แต่ถ้าเกิดหลังจาก One Stop Service เนี่ยนะคะมีการวางแผนคิดว่าจะเพิ่มจะเติมอะไรอีกไหมคะท่านอธิบดีคะ
อันนี้ถ้าทำได้ก็เป็นที่สุดแล้วครับเราก็จะมีภาระหนักหนาสาหัสก็คือแต่เดิมเนี่ยเรารับกันปีละเป็นพัน ต่อมาเรารับปีละเป็นหมื่นหมื่นกว่า
เจ้าหน้าที่ของเรา
ไม่ใช่ให้หมายความว่าคำขอเนี่ยนะฮะแล้วตอนนี้มี
อือฮะ
one stop service เนี่ยมีตำรวจช่วยทำให้เนี่ยเราก็จะรับคดีเพิ่มขึ้นเป็น
ค่ะ
20,000 หรือ 30,000 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากังวลก็คือระยะเวลาการให้บริการเมื่อปริมาณงานมามากขึ้นเนี่ยระยะเวลาก็อาจจะช้าลงนะครับก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนไว้ด้วยแต่ว่าก็ขอให้รับรู้รับทราบว่าเราพอใจที่จะ ถูกดูด่าว่ากล่าว ทวงถามจากประชาชนว่าได้น้อยจังได้ช้าจังอะไรต่างๆมากซะกว่าว่าเราทำงานสบายๆมีเรื่องน้อยๆนะครับแต่ประชาชนในภาพรวมเนี่ยท่านไม่รู้และไม่ได้รับสิทธิ์อันนี้ครับ
นี่แสดงว่าในอนาคตอาจจะจำเป็นต้องเพิ่มบุคลากรของกรมคุ้มครองสิทธิ์ด้วยไหมคะท่าน
ก็ ทางกระทรวงให้ความสำคัญอยู่นะครับแต่ก็เข้าใจในเรื่องข้อจำกัดของบุคลากรสถานะทางเศรษฐกิจอะไรอัตรากำลังนะครับซึ่งเราก็พยายามทำอยู่เท่าที่ทำได้ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละเราก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าในการทำงานของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็คือประโยชน์ที่จะกลับมาสู่พี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะเอาละช่วงท้ายนะคะท่านอธิบดีอยากจะฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนเชิญเลยค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเอาไว้ใช้เมื่อปลายเหตุนะครับคือหลังจากท่านจะต้อง ผมอยากให้ท่านรู้แต่ผมไม่อยากให้ท่านใช้นะครับเพราะท่านจะใช้เนี่ยท่านต้องตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม ต้องถูกยิงถูกแทงถูกฆ่าถูกข่มขืนก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเรียนแนะนำจริงๆก็คือไม่อยากให้ท่านตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมระมัดระวังตนเองอย่าประมาทอย่าไปในสถานที่เปลี่ยวคนเดียวสาวๆอย่านุ่งสั้นไปไหนมาไหนมีคุณพ่อคุณน้าพี่ชายรอรับบ้างอะไรบ้างอย่าใส่ทองเส้นโตเท่าโซ่รถไฟล่อใจอะไรทำนองนี้อย่าดื่มสุรายาเมาแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งยิงแทงฟันฆ่ากันอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ป้องกันตนป้องกันคนเป็นที่รักไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมได้ในดีที่สุดแต่ถ้าข้อหามยามร้ายท่านตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยก็อย่าลืมว่ามีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายเนี่ยปี 2544 ที่คอยดูแลอยู่นะครับสงสัยไต่ถามก็โทรมาได้ที่เบอร์ 1111 ต่อ 77 นะครับหรือสอบถามได้ที่สถานีตำรวจภูธรนครบาลทุกแห่งทั่วราชอาณาจักรครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณอนุมาครับครับผม
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาสาระดีๆในรายการคัดข่าวเด่นค่ำคืนนี้กลับมาพบกันใหม่วันอังคารหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ